สำหรับผู้ที่รักการออกกำลังกายสายปั่น ใครจะไปปั่นจักรยาน คุณรู้หรือไม่ว่า คุณสามารถนำจักรยานขึ้นโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้สะดวก เพียงทำตามข้อปฏิบัติ เมื่อนำจักรยานเข้าระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส
บี ที เอส เรายินดีและพร้อมให้บริการผู้โดยสารทุกท่านที่จะนำจักรยานเข้าระบบรถไฟฟ้าของเรา ขอเพียงแค่ทุกท่านทำตามข้อปฏิบัติค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะคะปกติใช้
ได้ครับ
บี ที เอส บ่อยไหมคะ
ใช้เป็นประจำเวลาที่ปั่นเนี่ย ผมว่ามาปั่นที่สวนสาธารณะวันเสาร์อาทิตย์
แล้วเวลานำจักรยานมาขึ้น บี ที เอส อย่างเงี้ยได้รับความสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการยังไงบ้างคะ
เขาเปิดประตูให้ แล้วก็เอาบัตรเราไปแตะ
เราต้องปรับตัวในการปั่นจักรยานหรือใช้บริการ บี ที เอส ไหมคะ ช่วงโควิดอย่างเงี้ย
ไม่ต้องปรับตัวอะไรครับ ปกติใช้หน้ากากตลอด มันก็เลย save ไปในตัว
ยังไงช่วงโควิดอย่างนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมคะก็เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ปกติคุณซันปั่นจักรยานบ่อยไหมคะ
ก็เกือบทุกวันครับ
ปั่นไปทำงานด้วย
ครับ จริงๆ ช่วงนี้ work from home แต่ก็มีต้องไปออฟฟิศบ้างอะไรเงี้ยครับ
เวลาเรามาเจอผู้โดยสารช่วงเช้าเยอะไหม
ช่วง rush hour นี่ก็เยอะนะครับ ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงให้มาก่อนหรือว่ามาหลังสักนิดนึง
ความสะดวกสบายในการใช้ บี ที เอส ที่เรานำจักรยานพับขึ้นมาค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
สะดวกมากครับสำหรับจักรยานพับก็ขึ้นได้ตลอดเวลา แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกเปิดประตูให้หรือว่าแนะนำว่าเออขึ้นลิฟต์ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเวลาเข้าในขบวนรถนะคะ เราต้องไปอยู่ตรงจุดไหนของขบวนรถ
ก็จริงๆจะพยายามอยู่ใกล้ๆห้องคนขับที่จะมีช่องว่างตรงนั้นก็พยายามจะเอาจักรยานไปไว้ตรงนั้น แล้วก็ยืนใกล้ๆบริเวณนั้น จะได้ไม่เกะกะผู้โดยสารโดยรวม
ก็ขอให้คุณซันมีสุขภาพแข็งแรงเอ่อเราจะได้สู้โควิดในยุคนี้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้
ครับ ครับ
สู้ๆค่ะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับ